ราศีกุม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ นี้นะคะ คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามา แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น การงานการเงิน หรือเป็นสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ และที่สำคัญการที่เราดูดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่างงมงายนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อนำสิ่งดีๆ ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณเองค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดการกระทำของคุณจะเป็นการลิขิตดวงชะตาของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูดวงเพื่อไปตามดวงค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาฟังกันนะคะว่าชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม ครึ่งเดือนหลังนี้คุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะมีเรื่องเด่นๆนะคะ ชาวราศีกุม เรื่องการเงิน คุณมีดวงที่จะมีเงินเข้ามานะคะ จะเป็น เอ่อ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือ อาจจะเป็นเงินที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ จะมีเรื่องที่คุณนั้นคาดไม่ถึงด้วยค่ะ คำว่าคาดไม่ถึงก็คือจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับคุณด้วยนะคะ ไม่เรื่องงานก็เรื่องของเงินอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีกุม หากคุณทำกิจทำการอะไรไว้นะคะ แล้วคุณนั้นรอความหวังตั้งความหวังกับสิ่งนั้นๆ คุณก็มีดวงที่จะสมหวังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บางคนมีข่าวดีทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินเลยก็มีนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาของคุณด้วยนะคะ ขอเรียนตามตรงค่ะ เกิดราศีเดียวกัน แต่ความโชคดีไม่เท่ากัน ราศีเดียวกัน ต่างเวลาเกิดต่างวันเกิดต่างปีเกิด พื้นฐานของดวงชะตาก็จะแตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าการที่เราเกิดราศีเดียวกันก็จริง แต่ความโชคดีจะไม่เท่ากัน บางคนดวงเกิดมาดี ดวงเกิดมารวย ได้จับเงินก้อน ได้ข่าวดีใหญ่ๆเลยนะคะ แต่บางคนก็ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงาน หรือบางคนได้เงินอยู่ในระดับที่คุณคิดว่านี่แหละคือข่าวดีของคุณแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่มากมายเป็นแสนเป็นล้าน แต่คุณคิดว่าเงิน ที่เข้ามาในครั้งนี้ถือว่าโชคดีสำหรับคุณแล้วนั่นเองนะคะ แต่โดยรวมค่ะ ชาวราศีกุมจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอนค่ะ น้อยมากๆนะคะ ที่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสำหรับชาวราศีกุม อาจจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนชาวกุมเพียงเท่านั้นค่ะ บางคนความรักวิ่งชนเนื้อหอม มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามารักด้วยนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนโสด แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่โสดก็ อย่าทำอย่างนี้โดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะมีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้ไม่เหมือนกันก็จริงค่ะ แต่โดยรวมแล้วคุณมีดวงที่จะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแน่นอนนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงนี้ค่ะ นี่คือโชคของแต่ละคนนะคะ แนวโน้มจะเป็นไปตามนี้ เป็นไปตามอย่างที่บอกนะคะ ต่อมาค่ะ มาฟังเรื่องของการงานบ้าง การงานของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม บางคนได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆก็มีค่ะ บางคนก็ หัวหน้างานหรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ทำนะคะ บางคนงานเก่าไม่จบสักทีแก้แล้วแก้อีก ในช่วงนี้คุณจะปิดงานได้นะคะ เรียกได้ว่า เรียบร้อยสักทีคาราคาซังมาระยะหนึ่งไม่จบสักที ช่วงนี้จบลงได้ด้วยดีค่ะ ดวงของคุณจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ และคุณจะได้โชคลาภแบบฟุกๆด้วยนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงนี้ งานก็จะมีข่าวดี ควบคุมได้สำเร็จได้ในบางเรื่องด้วยค่ะ หรือ สำเร็จได้ตามเป้าหมายบางเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้นั่นเองนะคะ เป้าหมายของคุณจะสำเร็จ เตรียมรับความพร้อม เตรียมรับมือเอาไว้ได้เลยค่ะ สิ่งเหล่านี้เรื่องที่คุณจะประสบพบเจอ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะได้ประสบพบเจอ คนในที่ทำงานของคุณนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานของคุณเอง จะทำให้คุณนั้นรู้สึกอารมณ์เสียหงุดหงิดใจไม่สบายใจ ขัดแย้งในงาน บางคนถึงขั้นทะเลาะกันเลยก็มีนะคะ อารมณ์นี้คุณจะเจอจะเจออย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ในที่สุดนะคะ ฟังไว้ก็ให้เตรียมทำใจให้ร่มๆเอาไว้ในช่วงนี้อย่าฟิต อย่าปิดแตกเอาง่ายๆนะคะ ให้มีสติให้มากๆ ฟังเอาไว้ค่ะ เพราะว่า แต่ว่าชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงนี้มันคล้ายๆกับว่า บางเรื่องนั้นคุณทำใจได้นะคะ แต่บางเรื่องก็อยากให้คุณนั้นปล่อยผ่านไปค่ะ อย่าเก็บมาใส่ใจ เรียกได้ว่าเสียงนกเสียงกามันไม่มาเพิ่มเงินในบัญชีให้คุณนะคะ แต่ในช่วงนี้มันก็คล้ายๆกับว่าคุณนั้นเข้าใจโลกมากขึ้น รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะนะคะ ชาวราศีกุม สรุปก็คือว่าในช่วงนี้คุณนั้น เรียกว่าคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีนั่นเองค่ะ คุณเอาอยู่ในงานเลย คุณเอาอยู่ค่ะ ในช่วงนี้ชาวราศีกุมแม้แต่เรื่องงานด้วยนะคะ ในช่วงนี้มีหนึ่งสิ่งที่คุณนั้นควรระมัดระวังให้มากๆนะคะ ชาวราศีกุม ระมัดระวังให้มากๆ ขอเน้นย้ำเลยค่ะ โดยเฉพาะ เรื่องของสุขภาพ เรื่องปวดท้องน้อยแบบอยู่ๆก็จะเป็นขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะคะหรือโรคทางเดินอาหารปวดท้องโรคกระเพาะกำเริบปวดตามตัวปวดตรงนั้นปวดตรงนี้ดวงคนมันจะเจ็บป่วยแข็งแรงดีๆแท้ๆแต่จู่ๆก็อ่อนแอซะงั้นนะคะเจ็บปวดตามร่างกายได้ง่ายๆ ไม่น่าจะเจ็บก็เจ็บมันจะเป็นในลักษณะนี้แหละค่ะมันมีเหตุและผลมีที่มาอย่างแน่นอนค่ะในการเจ็บป่วยของคุณในครั้งนี้นะคะในช่วงนี้อาการมึนๆงงๆของคุณนะคะในช่วงนี้คุณจะมีบ่อยมากนะคะขอให้คุณนั้นระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร จะผิดพลาดนะคะเกี่ยวกับอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์สิเกี่ยวกับ สมองหรือหัวตื้อๆมึนๆงงๆพูดอีกอย่างคนทำอีกอย่าง ฉะนั้น จะสั่งหรือจะพูดอะไรออกไปในช่วงนี้นะคะให้คนที่เขาฟังลองทวนคำพูดของคุณต่อหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยให้เขาจากไปนะคะไม่เช่นนั้นแล้วมันจะมีการที่ว่าสื่อสารผิดพลาดคุณสั่งให้เขาทำอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่าง ก็คือว่าความหมายก็คือว่าพูดอีกอย่างทำอีกอย่างนั่นเองค่ะช่วงนี้ให้เขาทบทวนสิ่งที่คุณสั่งออกไปต่อหน้าคุณเอากันให้รู้เรื่องเลยแล้วค่อยจากกันไปจะดีกว่านะคะเพราะอาการมึนๆของคุณมันจะทำให้บางครั้งคำพูดคำสั่งของคุณมีปัญหาได้มีสูงมากๆด้วยนะคะเน้นย้ำเลยโดยเฉพาะคนที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ด้วยนะคะหรือคนที่เป็นหัวหน้างานนั่นเองค่ะฉะนั้นแล้วโดยรวมราศีกุมในช่วงนี้งานเงินของคุณเริ่มที่จะดีขึ้นมาแล้วจริงๆนะคะระวังแค่สุขภาพและการสื่อสารผิดพลาดก็พอค่ะ หากใครที่แย่ๆคุณก็จะมีสิ่งดีๆบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะหากใครที่ติดขัดเรื่องของการเงินคุณก็จะมีเหตุให้ได้เงินมาแต่ว่ามันอาจจะไม่มากที่สุดแต่คุณจะดีที่สุดสำหรับคุณในเวลานี้เลยทีเดียวค่ะแต่อย่างที่บอกมากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาด้วยนะคะขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้มาดูที่โชคลาภของคุณบ้างว่าจะมาจากไหนโชคลาภของคุณนะคะมาจากทะเบียนบ้านเลขที่บ้านเลขที่ห้อง และหมายเลขบัตรประชาชนหรือหมายเลขบัตรประจำตัวพนักงานของคุณค่ะอะไรที่เป็นเกี่ยวกับหมายเลขประจำตัวของคุณนะคะในช่วงนี้จะให้โชคคุณค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาในระยะนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ในช่วง วันที่ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะไม่ได้ในช่วงกลางเดือนเอางี้ดีกว่านะคะช่วงวันที่สิบหกนี้คุณจะไม่ได้แต่ นับจากนี้ไปให้คุณตามเป็นระยะระยะอย่าทิ้งโดยเด็ดขาดนะคะโชคลาภของคุณเกณฑ์สูงมากๆจะมาจากสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่บอกไปเมื่อกี้นะคะขอเอาใจช่วยให้ชาวราศีกุมนั้นโชคดีมีความสุข อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามานะคะ หากใครที่กำลังย่ำแย่ก็ขอให้คุณนั้นมีข่าวดีเข้ามาช่วย ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยๆก็ขอให้คุณนั้นดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เอาใจช่วยนะคะ เข้าใจถึงความยากลำบากของชาวราศีกุมภ์ค่ะ เพราะว่าบางท่านนั้นเหนื่อยทั้งการงานและการเงินเหนื่อยใจอีกต่างหากนะคะ สู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดวงของคุณในปีนี้นั้น เริ่มที่จะดี เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เอาใจช่วยค่ะจากใจคนแชร์ข่าวพารวยนะคะ และกราบขอบพระคุณทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ